สวัสดีครับผมชื่ออาทิตย์รูปงามนะครับก็โดยส่วนตัวเนี่ยเราก็มีประสบการณ์ในการทำงานเป็นตั้งแต่ spa therapist ตัวเล็กๆนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับมาเป็นตำแหน่งต่างๆเป็นเทรนเนอร์เป็น manager แล้วก็ตำแหน่งงานล่าสุดก่อนที่จะออกมาทำกิจการตัวเองเนี่ยก็คือเป็น spa director ของที่หนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็ผันตัวมาเอาประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยมาช่วยผู้ประกอบการในการ เป็นงาน consult ให้กับทุกผู้ประกอบการที่อยากจะลงทุนในธุรกิจ Wellness Spa และก็ Onsen ครับ คำว่า Wellness นะครับ Wellness จริงๆเรามองถึงว่าการเป็นอยู่ที่ดีซึ่งมันก็คือตรงข้ามกับคำว่า illness ที่เป็นเหมือนกับว่าความที่สุขภาพไม่ดีนะครับผมทีนี้เนี่ยในมุมของ wellness เนี่ยมันก็ค่อนข้างกว้างมากหรือเราอาจจะเรียกว่าเป็น holistic healthy เลยก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเป็นอยู่ด้านจิตใจอารมณ์อาหารอากาศสุขภาพทุกอย่างเลยครับรวมกระทั่งแม้ในเรื่องของ medical เข้ามาเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดว่า เรา สามารถที่จะ ทำธุรกิจ wellness ให้ดีก็คือองค์ประกอบก็อาจจะต้องครบใน สภาพแวดล้อมแล้วก็ Product แล้วก็อาหารแล้วก็สภาพอารมณ์ด้วยครับผม อยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ใช้ประสบการณ์ที่เราเคยได้ใช้ Product ทั้งจากของต่างประเทศของไทยเองนะครับทั้งใน Retail แล้วก็ Professional เนี่ยได้มีส่วนร่วมในการช่วยคอมเมนต์ช่วยพัฒนา Product ให้ไปในทิศทางที่ดูมี value มากขึ้นนะครับแล้วก็อยากจะได้เอาประสบการณ์ตรงนี้แหละมา apply ให้เกิดประโยชน์กับอุตสาหกรรมสปาในบ้านเรา ในส่วนของผู้เข้าแข่งขันนะครับผมก็อยากจะให้นะครับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาในส่วนของบรรจุภัณฑ์ Product ที่ใช้บรรจุนะครับ ผมคิดว่าจินตนาการที่เรามีอย่างไม่จำกัดเนี่ยนะครับสามารถเอามารังสรรค์ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับหรือว่าจะเป็นแนวคิดที่แปลกใหม่ไปเลยนะครับสิ่งนี้เนี่ยน่าจะช่วยยกระดับในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ใน Product Spa ให้สามารถใช้ได้จริงใช้ได้ง่ายแปลกใหม่และยังสวยงามอีกด้วยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะครับ